อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา บทความของคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง อย่าให้ค่านิยมมากำหนดชีวิตของเรา และคิดก่อนคิด ไม่ใช่คิดทุกเรื่อง ความจริงแล้วค่านิยมกับความจริงนั้นเป็นคนละเรื่อง ค่านิยมถูกกำหนดจากคนเพียงกลุ่มเดียว ส่วนความจริงไม่ได้ถูกกำหนดจากใคร มันเป็นของมันอย่างนั้นตามธรรมชาติ เช่น เรื่องของดอกไม้ ค่านิยมอาจกำหนดว่าดอกกุหลาบสวยกว่าดอกหญ้า ซึ่งมันไม่จริงเลย ดอกหญ้าก็สวยแบบหนึ่ง ดอกกุหลาบก็สวยแบบหนึ่ง ดอกไม้ทุกดอกมีความสวยงามในแบบของตัวเอง ไม่ควรนำมาเปรียบเทียบกัน การใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ล้นทะลักไปด้วยค่านิยม เราจำเป็นต้องตั้งสติให้ดี หลายคนลดคุณค่าของตนเองไม่ยอมรับตนเอง กระทั่งคิดทำร้ายตนเอง เพียงเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่ได้เป็นคนสวยหล่อ ไม่ได้เป็นคนเก่ง หรือคนสำเร็จในแบบที่สังคมส่วนใหญ่ให้ค่า เราต้องไม่ลืมว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยความหลากหลาย จะให้คนเหมือนกัน มีมาตรฐานเดียวกัน มีความคิดแบบเดียวกัน สวยหล่อแบบเดียวกัน เก่งกาจแบบเดียวกัน สำเร็จแบบเดียวกัน จึงเป็นไปไม่ได้ ทุกคนต่างมีเส้นทางเป็นของตนเอง ขอให้ลองคิดดูว่าหากดอกหญ้าคิดเป็นอย่างดอกกุหลาบ จะต้องเจ็บปวดเหนื่อยยากแค่ไหนกับการปรับเปลี่ยนตนเอง และหากมีดอกกุหลาบสักดอก เกิดหลงยึดติดคิดไปเองว่าตัวเองสูงส่งกว่าดอกไม้อื่นๆ จะเป็นเรื่องน่าเศร้าโง่เขลาเพียงใด จงเป็นตนเองในแบบที่เป็น ค่อยๆพัฒนาปรับปรุง และใช้ชีวิตไปตามเส้นทางของตน โลกใบนี้ยังต้องการความแตกต่างหลากหลาย หรี่เสียงข้างนอกให้เบาลง ลองตั้งคำถาม ไม่เดินตามก้นอย่างไร้เหตุผล วางอคติ มายา ค่านิยมสมมุติไว้ก่อน บินให้สูงแล้วมองชีวิตให้กว้าง ย้อนกลับมาที่ตนเอง เพื่อโอบรับทุกอย่างที่เป็นตัวเรา ไม่ตัดสิน ไม่ตีค่า ไม่ตั้งราคาตัวเองหรือแม้แต่ใครๆ ไปตามค่านิยมคับแคบ ให้กำลังใจกันและกัน เปิดพื้นที่ยอมรับสนับสนุนให้ตนเองและผู้อื่น มั่นใจในแบบที่เขาเป็น ชักชวนกันผลิบานงอกงาม ในแบบที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ คิดก่อนคิด ไม่ใช่คิดทุกเรื่อง คิดก่อนคิดคือคาถาหั่นความทุกข์ให้สั้นลง หลายครั้งหลายหนเราชอบหลงจมไปกับความคิด ไม่เคยถามตนเองเลยว่า สิ่งที่ตัวเองกำลังคิดอยู่นั้นมีประโยชน์ต่อชีวิตหรือไม่ บางเรื่องคิดไปแล้วก็เปล่าประโยชน์ เป็นสิ่งที่แก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเก็บมาคิด เพื่อซ้ำเติมตัวเองให้ท้อแท้หมดกำลังใจ จากวันนี้หากรักตัวเองจริงๆ ก็ขอให้ใช้สติสำรวจ ตรวจสอบความคิดของตนเองให้ดี ขอให้คิดก่อนคิด คิดให้ดีว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องคิดไหม ถ้าคิดแล้วเห็นว่าจำเป็นจึงค่อยคิด ถ้าคิดแล้วเห็นว่าไม่จำเป็น ก็ให้รู้จักวางความคิดลงบ้าง อย่าคิดอะไรอะไรไปซะทุกอย่าง เพราะชีวิตมีเวลาจำกัด ชีวิตคนเราแสนสั้น สั้นเกินกว่าที่เราจะทำตัวเป็นคนคิดมาก คิดก่อนคิด คาถานี้จำไว้ให้แม่น มีอะไรให้คิดก่อนแล้วจึงคิดต่อ คิดพอดีพอดีคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี คิดพอดีพอดีแล้วเราจะคิดเป็น เมื่อเราคิดเป็นแล้วย่อมเห็นว่า มีหลายเรื่องที่เราคิดดีแล้ว คิดดีแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องคิดมันเลยก็ได้ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์